ทำไมเมียน้อยถึงสวยกว่าเมียหลวง เมียหลวงก็สวยนะสำหรับผัวใหม่ ทุกคนเวลาไถฟีดบ้านฟ้านะ ฉันก็จะเจอแบบเพจ ฉันไม่รู้ฉันไป follow หรือว่าฉันอะไร แต่ว่ามันจะเป็นเพจที่ชอบตั้งคำถามแบบ ที่ ถามเพื่อหรือตั้งตั้งใจให้ทัวร์มาลงหรือว่า ปั่นๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วล่าสุดเจอประมาณว่าทำไมเมียน้อยถึงสวยกว่าเมียหลวง เมียหลวงเมียมัวอะไรอะทำไมเมียน้อยถึงสวยกว่าเมียหลวงอะไรประมาณเนี้ย จำคำเป๊ะๆไม่ได้นะ แล้วพวกคอมเมนต์มันก็จะมีหลากหลายใช่ปะแต่ว่าอันที่มดชอบมากตลกสุดๆ แบบชอบจี๊ดใจฉันมากเลย เมียหลวงก็สวยนะสำหรับผัวใหม่ <laughs> ฉันชอบคนเนี้ย
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ